ชมรมบริการ ข่าวภูมิภาคแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้วันนักข่าวประจำปี สองห้าหกแปด ที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านรองไพศาลท่านพิทุกตา พี่นัทเกษม พี่อ้อนไทยรัฐนี้ด้วยจิตใจที่รักใคร่กอเกลียวเหมือนเดิมนะครับ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราเชิญนะครับ เป็นลำดับที่สองนะครับ จังหวัดที่มี มนุษยสัมพันธ์ดีเด่นเลยนะครับ เป็นที่น่ารักแล้วก็ ทำงานเก่งเลยนะครับมวลชน ด้านนักธุรกิจและนักกฎหมายที่ช่วยเหลือประชาชนดีเด่นนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ดีเด่นครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตำรวจทำงานด้านป่าไม้นะครับปทสนะครับ ด้านตำรวจที่ขยันทำงานและทำโรงแรมเชียงใหม่ฮิลเรานี่เองนะครับ ด้านผู้จัดการฝ่ายการตลาดฝ่ายการขายที่ขายเก่งนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับพี่ครับ ทุกช่องทางเลยนะทุกงานเลยนะครับ ด้านสิ่งด้านสื่อทีวีที่ขยันมากนะครับ จากทีวีสีช่องเก้านะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณนิวัฒน์ ธาตุอินจันทร์นะครับ ที่ดีเด่นนะครับ ท่านพงศธรนะครับ เพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ เนื่องจากวัน นักข่าวจังหวัดเชียงใหม่